โอ้ พี่น้องเอ้ย ผมปีนขึ้นมาบักอย่างสูง ไปพี่น้องมาเก็บผักอีทกครับ เก็บผักครับผม ผักธรรมชาติครับ แต่ว่าแถวนี้มีหลายกว่าผักหวาน ปลูกง่ายนะครับ เปิดธรรมชาติ ปลูกง่ายนะครับ เก็บยอด เอาไปลวกจิ้ม น้ำจิ้มก็แซ่บอยู่เด้อ ครับผม ยอดอ่อนๆ หมดเลยเขาฟันนี่ นี่ครับ นี่ แมง เมนูมันมาละ เมนูมากินใบละ ครับผม อยู่อันข้างทางครับ เกิดเองครับผม มันเจอกับมดขาบมา เม็ดมัน สูงแฮง แต่ว่าเหนียวอยู่ต้น งาเหนียว แข็งแรง ต้นประมาณนี้แหละ นี่ครับ ยอดมันที่อยู่สูงๆ เป็นไปเลย น่าอยู่เมืองไหว โอ้ แจ่วกับน้ำพริกนี่แซ่บขนาดเลยครับ แบบนี้ดี นี่ นี่งาม ผู้ใดอยู่ หลายอยู่ รถก็หลาย ดอกเอ้ย นี่บ้านป้าใหญ่ เราปลูกไว้เพราะมันจะมันเกิดเอง มันเกิด มีหลายต้นเลยนะ ข้างในมันมีต้นใหญ่ๆ ขึ้นไปอีกบ่ได้เลย สูงแฮง สูง ขาสั่น ปีนมาบักสูงเลย เอาบ่ได้เลยเว้ย มันโยนลงไปก็ได้ดอก โยนลง ข้างไป ลงไป ให้เขาหักไว้ โอ้ พี่น้องเอ้ย งามๆ เนี่ย เรียบร้อยไป เสียเอาได้ สิบหน่วยปะ งามๆ เลย ยอดงามๆ ส่ำนี้แหละ เสียว มันชันโพด ขึ้นได้สูง เอาได้ส่ำใดส่ำหนึ่งพอ กล้องสั่นอย่าว่ากันเด้อพี่น้องเอ้ย มันได้ส่ำนี้อีหลี อยากโชว์ความสูงให้พี่น้องได้เบิ่ง ว่าผมน้ำหนักหลายๆ สามารถขึ้นได้กัน นี่ เอาได้มันขึ้น เอาบ่ได้ก็บ่เอาดอก แกะลงนี่ก็ โอ้ย พี่น้องเอ้ย บ่อยากพากเลย ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย ส่ำนี้แหละ เก็บบ่ได้อีหลี ลงมาครับพี่น้อง เก็บยอดอ่อนๆ งามๆ คำว่าตายมือเดียวบ่ได้ โอ้ ตัวน้อยๆ เองแต่ว่าขึ้นยากกันเนาะ สูง สูงเลย เหลืออยู่บ่หลายนะ ตรงนี้พี่น้อง เพราะอะไร มันแต่ละมันนี่ เย้ เต็มถุงเลย มันละ 5 บาท 10 บาท พอได้เติมน้ำมัน พอได้ไปหาขายตามครับผม งามๆ เลยแต่ ยอดคล้ายๆ ผักหวานป่าครับผม แต่ว่าสู้ผักหวานป่าบ่ได้ แต่ว่าเรื่องยาดีอยู่ ธรรมชาติ พี่น้องเอ้ย ส่ำนี้ก็พอแล้วแหละ อยู่ต่อไปก็ต้นใหญ่แหละ มันอยู่ติดทางโพด ก็สิตัดออกอยู่มั้ง